ไหว้พระ อาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ ตังธัมมังอภิปูชยามะ
นายนายนะศรีชัยผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำอ้อมรัฐประชานุสรณ์ นางกาญจนาเพิ่มวิไลผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขยุง นายนะศรีชัยผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำอ้อมรัฐประชานุสรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านประคาย ท่านพลสำลีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านรุงสมบูรณ์ ค่ะนายบุญมีจันทวีผู้อำนวยการโรงประธานโรงเรียนเมืองกันนะคะท่านแรก การโรงเรียนชนะชัยกิจการ ท่านวิชัยวันทวีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ม่วงกุรุราชศึกษานิเทศ ศึกษานิเทศ
ตานี้